โรงรถครับหลายคนบอกอุ้ยอยู่ไปสักพักมันทรุดช่างก็มาเสนอว่าเจ๊ครับไหนๆจะทำแล้วครับใส่เข็มดีไหมครับใส่เข็มดีไหมครับแพงขึ้นอีกนิดจะได้อยู่ยาวๆดีหรือไม่ดี ลุงช่างมักจะให้คำตอบกับคนที่มาถามงี้ครับว่าเฮ้ยตอบคำถามผมมาก่อนคำถามแรกโรงรถเนี่ยคุณจะไว้จอดรถอย่างเดียวเหมือนเดิมไหมคือโล่งๆโล่งๆหลังคามีอยู่แล้วนะก็แค่จะปรับปรุงเพราะพื้นมันทรุดกระเบื้องมันแตกแบบที่1หรือในอนาคตอาจจะใช้โรงรถที่กั้นทำเป็นห้องทำงานห้องอะไรไหมอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนถ้าคุณบอกว่าเปล่ายังไงก็ใช้เป็นโรงรถโล่งๆนี่แหละผมจะแนะนำว่าไม่ต้องใส่เข็มครับโดยปกติครับบ้านเวลาบ้านจัดสรรบ้านที่คนออกแบบทั่วๆไปนะครับตรงโรงรถเนี่ยจะเป็นพื้นที่แยกออกจากตัวบ้านโดยเด็ดขาดจะเป็นพื้นที่เรารู้จักในชื่อที่เรียกว่าพื้น on ground หรือพื้นบนดินซึ่งหมายความว่าตรงส่วนของพื้นโรงรถนี้จะไม่มีเข็มนะครับเหมือนตบดินให้แน่นเทพื้น10 เซนใส่ไวเมดอย่างที่เราเห็นกันทั่วไปเสร็จจะปูกระบ้งกระเบื้องก็ว่าไปเขาทำงานง่ายๆอยู่แล้วครับเขาทำงานง่ายๆคือคุณเอารถขึ้นไปจอดน้ำหนักรถจอดตรงไหนล้อรถอยู่ตรงไหนมันจะถ่ายน้ำหนักผ่านล้อผ่านคอนกรีตลงดินตรงนั้นเลยไม่ต้องวิ่งไปคานไม่ต้องวิ่งไปเข็มเพราะนั้นหลักคิดง่ายๆมากครับพื้นตรงนี้จะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงอยู่ที่ดินถ้าดินตรงนั้นค่อนข้างแข็งแรงก็อยู่กันยาวๆครับเพราะคอนกรีตมันแข็งแรงอยู่แล้วแล้วบางคนบอกอุ้ยแล้วถ้าเกิดดินไม่แน่ใจว่าแข็งแรงไหมในอนาคตมันจะแตกไหมอาจจะแตกครับเอาแล้วทำไมไม่ทำเข็มไม่ทำคานล่ะครับข้อแรกคือมันไม่จำเป็นเพราะการที่มันอยู่บนดินรับน้ำหนักต่อให้มันมีรอยแตกหักเสียหายมันก็ยังรับน้ำหนักส่งให้ดินได้อยู่เดิมมันไม่มีการพังถล่มถ้ามันไม่มีหลุมยุบโอเคไหมข้อที่2ครับมันเหมาะมากกับเป็นโครงสร้างของพื้นโรงรถและพื้นรอบๆบ้านลองนึกตามนะครับโรงรถถ้าเป็นผมและลุงช่างอยากให้โรงรถกับพื้นที่จะออกไปต่อกับถนนตรงหน้าหมู่บ้านหรือของหมู่บ้านเนี่ยมันยุบไปด้วยกันรั้วพื้นข้างบ้านโรงรถถนนหน้าบ้านสิ่งเหล่านี้ครับควรจะถ้าจะทรุดด้วยกันมันจะดูไม่แปลกนะแต่บ้านเนี่ยโอเคเราอยู่บนเข็มอาจจะทรุดน้อยกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าโรงรถคุณอยู่บนเข็มเหมือนบ้านวันดีคืนดีครับจุดหนึ่งมันก็ต้องเป็นจุดที่โรงรถกับถนนหน้าบ้านคุณทรุดไม่พร้อมกันไม่เท่ากันคุณจะมีปัญหาที่จะต้องมาแก้ไขอยู่ดีด้านสุดท้ายครับอย่างที่บอกมันไม่จำเป็นเพราะมันแพงเกินไปเพราะนั้นส่วนใหญ่ครับการออกแบบโครงการต่างๆนะครับก็จะเป็นลักษณะของพื้นบนดินเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความต้องการที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ไปทำห้องในอนาคตก็ไม่จำเป็นครับเทเป็นพื้นบนดินนี้แหละครับปรับระดับขึ้นมาได้ดื้อๆเลยอันนี้ก็ตอบคำถามที่หลายคนมักจะถามมานะครับ